สามยอดอุดรธานีช่างตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านนกเหาะค่ะ จังหวัดนครพนมนะคะ วันนี้เรามา งานซ่อมค่ะ เป็นซ่อมเปลี่ยนแกนพร้อมลูกปืนนะคะ แล้วก็มีลูกปืนมอเร่ด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามา test ใช้งานดูค่ะ
เขาเนาะฮ้อนแล้วเนาะแม่เนาะ เป็นพอดีแล้วเนาะ มันอยากออกมา แต่ว่ามันออกมาบ่ได้ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกัน
ตัวนี้คุณแม่เคยซื้อหน้าแปลงแกนสามมาใส่แล้วนะคะ ทีนี้ก็เกิดปัญหาว่า ข้าวนะคะ มีกลิ่นไหม้ค่ะ ข้าวไม่ดันออกนะคะ เกิดจากอาการแกนสึกนะคะ แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ภูพานนะคะ บ้านโพนบกอีกเครื่องหนึ่งนะคะ
นี่เริ่มจะเป็นปลายแล้ว
สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะซ่อมเครื่องสีนะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์ 0951697772 ได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาพร้อมทั้งมีบริการจำหน่ายอะไหล่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ หรือจะเป็นงานซ่อมนะคะ เขต ต่างจังหวัดนะคะ อาจจะรอนิดนึงค่ะ ส่วนเขตพื้นที่ใกล้จังหวัดอุดรธานีนะคะ เรายินดีไปทำให้ทันทีค่ะ
ของฝากก็ยังมาแต่เราอยากเที่ยวเพราะว่ามันไปหา แต่ว่า คือเขาเปลี่ยนแกนใหม่มันก็ทำตอนนี้ทำเขาได้เปลี่ยนไป เพราะว่าเปลี่ยนแกนก็หรอกมันคือทำมาเขาติดกัน แต่คือตอนนี้คุณภาพโลกสีเขาทำเราทำเขาติดไปอยู่
ค่ะขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับเครื่องนี้เป็น เครื่องที่สองสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งเครื่องนะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ